ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม BrightRider นะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิว DX Mammoth Vistamp นั่นเองนะผมก็เป็นอีกหนึ่งฟอร์มนะฮะของ Kamen Rider Revice นั่นเองนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักใจดีของเราด้วยนะครับผม JayToy นะฮะถ้าเกิดว่าใครดูรีวิวเสร็จแล้วเนี่ยมีความสนใจก็สามารถติดต่อได้ทางเพจ Facebook แล้วก็ทาง Shopee ได้เลยนะครับผมก็นอกจากชิ้นนี้แล้วเนี่ยยังมีชิ้นอื่นๆภายในซีรีส์ Revice ด้วยนะก็ไปสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกับตัว DX Vistamp ชิ้นนี้กันเลยดีกว่านะครับผมมาดูกันที่ตัวกล่องนะครับผมด้านหน้ากล่องก็จะเป็นร่าง Mammoth Genome นั่นเองนะครับผมซึ่งอ้างอิงดีไซน์มาจาก Kamen Rider Den-O นั่นเองนะครับด้านข้างก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ด้านหลังนะฮะก็จะเป็นอธิบายในส่วนของการเล่นลูกเล่นนั่นเองนะครับด้านข้างอีกด้านหนึ่งก็สำหรับตัวกล่องจะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวเราไปแกะดูของด้านในกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคนะครับผมก็แกะออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับเจ้าตัว Mammoth Vistamp นั่นเองนะครับและนี่ก็คือหน้าตาของ Vistamp ชิ้นนี้นั่นเองนะก็จะอ้างอิงพลังมาจากสัตว์แมมมอสนั่นเองนะครับผมแล้วก็ดีไซน์เนี่ยจะอ้างอิงมาจาก Kamen Rider Den-O นั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนด้านหน้านะครับผมตัวแมมมอสก็จะมาในโทนสีออกเป็นสีมุกนะครับผมไม่ใช่สีขาวนะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยที่เป็น background ก็จะเป็นสีแดงนั่นเองพร้อมกับหน้าของ Kamen Rider Den-O นั่นเองนะครับผมด้านข้างนะฮะด้านหลังนะครับผมแล้วก็ด้านข้างอีกด้านหนึ่งและนี่ก็คือด้านใต้ที่เอาไว้ปั๊มกับตัวของ Revice Driver นั่นเองนะครับผมก็โดยรวมจะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปแกะเล่นเสียงกันเลยดีกว่าก็จะมีเสียงประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราเอาไปเล่นกับตัวของ Revice Driver กันเลยดีกว่าครับผมและนี่ก็คือเสียงของ Kamen Rider Revice Mammoth Genome นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวต่อไปจะมาเล่นท่า Remix แล้วก็ท่าไม้ตายให้ได้ดูกันนะครับผมมาเริ่มกันที่ท่า Remix ก่อนนะฮะต่อไปนะครับท่าไม้ตาย ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับ DX Mammoth Vistamp นั่นเองนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรีวิว DX Mammoth Vistamp นั่นเองนะครับ ก็โดยรวมก็ยังถือว่าทำออกมาได้ดีเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่เก็บรีไวซ์อยู่แล้วเนี่ยก็คงต้องมีนะสำหรับร่างนี้นะครับผมก็ไม่ขอพูดอะไรมากแล้วกันก็พูดได้ว่ามันดีนะครับผมประมาณนี้นะฮะก็ยังไงคลิปนี้ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่เพจร้าน JayToy เลยนะครับผมก็ได้ทั้งทาง Facebook แล้วก็ทาง Shopee ได้เลยนะครับไปสอบถามกันได้นะครับผมยังไงก็ฝากการกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับคลิปหน้าจะมารีวิวหรือว่าพรีวิวตัวอะไรก็ฝากกันติดตามด้วยนะครับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ